เทคโนโลยีอะครับมันเป็นแค่ tools หนึ่งตัว ลองมองกลับไปดูว่าวันนี้เราทำอะไร เราขายอะไร หลังจากนั้นนะครับเราค่อยเอา tools ต่างๆ เข้ามาประยุกต์สวัสดีครับ ผมชื่อหมิงนะครับ ภัสรัน สวัสดิยานนท์ครับ ปัจจุบันเป็น ซี ที โอ ของบริษัท Digital Setup อยู่นะครับ ทางผมจะให้คำปรึกษาคำแนะนำกับทางผู้ประกอบการทางด้านธุรกิจต่างๆนะครับ ในแง่เกี่ยวกับเรื่องการทำเว็บไซต์อย่างไรให้เหมาะสมกับทางของธุรกิจของเขานะครับ รวมถึงเรื่องการทำ Tech Solution ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Mobile App นะครับ หรือแม้กระทั่งการทำ ไลน์ โอ เอ Solution เข้ามาประกอบควบคู่กันทำให้ธุรกิจของลูกค้าเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แน่นอนนะครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องเว็บไซต์ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เว็บไซต์เป็นสิ่งหนึ่งที่เสมือนหนึ่งเป็นเหมือนนามบัตรประจำตัวของการทำธุรกิจทุกๆคน เราลองนึกดูว่าทุกวันนี้ครับโลกอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างจะไร้พรมแดนเนาะเอ่อเราเปิดธุรกิจในประเทศไทยก็จริง แต่เราสามารถขายสินค้าของประเทศไทยเราเนี่ยครับส่งออกไปสู่ตลาดต่างประเทศได้ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาก็ดี หรือยุโรปก็ดี หรือแม้กระทั่งประเทศจีนเองก็ดีนะครับ แน่นอนว่าคู่ค้าต่างประเทศของเราจะไม่รู้จักตัวตนของเราเลยนะครับ ทางเดียวที่เราจะรู้จักได้ เรารู้จักซึ่งกันและกันได้ คือการดูแล้วก็หาข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่า เอ๊ะ แต่วันนี้ฉันไม่ได้ขายออกไปต่างประเทศล่ะ เราขายแค่อยู่ในประเทศไทย จำเป็นต้องมีเว็บไซต์ไหม ผมก็บอกว่ายังคงจำเป็นต้องมีอยู่ เพราะว่าวันนี้เกิดสมมติว่าเราเปิดธุรกิจในกรุงเทพ แต่เราต้องการอยากจะขายไปที่ต่างจังหวัด ยกตัวอย่างเช่นเชียงใหม่ก็ดี หรือภูเก็ตก็ดี ลูกค้าเราเนี่ยก็จะสามารถหาข้อมูลของเราและสินค้าของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์เช่นเดียวกันครับ สำหรับปัจจัยนะครับหนึ่งในปัจจัยที่ค่อนข้างจะสำคัญเลยอันแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของตัว Domain Name วันนี้ถ้าเกิดเราจะเข้าหาเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์ ผมยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ Google นะครับคำว่า google dot com หรือ google dot co dot th ไอ้ตรง wording ตรงนี้แหละครับ เราเรียกมันว่า domain name แน่นอนว่าลูกค้าก็จะจำชื่อบริษัทเราได้ด้วย แล้วก็ง่ายนะครับ ที่สำคัญมากกว่านั้นทางการทำ เอส อี โอ เนี่ยมันก็จะมีผลพลอยได้จากการทำ เอส อี โอ เพิ่มเติมเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ อันดับต่อไปจริงๆเนี่ยผมไปมองเรื่องของการทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ มันคือเรียกว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ User Interface นะครับ วันนี้ผมส่งเว็บไซต์ ให้กับทางลูกค้า วัตถุประสงค์ของลูกค้าเนี่ยคือเขาอยากจะเข้ามาดูในเว็บไซต์ของเราเนี่ยคือเขาต้องการจะหาข้อมูลสินค้า ถ้าวันนี้เราสามารถออกแบบดีไซน์เว็บไซต์เรา เพื่อโชว์เกี่ยวกับข้อมูลทางด้านสินค้าตรงนี้ให้กับทางลูกค้าได้ง่าย ลูกค้าก็จะเกิดประโยชน์นะครับ อันนี้เราเรียกมันว่าการออกแบบดีไซน์เพื่อสร้าง user interface ที่ดีให้กับทางลูกค้า ในจุดถัดไปที่ทางผมอยากจะให้ความสำคัญละกัน การทำ mobile responsive นะครับ หรือมันเป็นการทำอย่างไรก็ได้ให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยสามารถใช้งานแล้วก็เปิดได้ผ่านทั้งทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ในความหมายก็คือทุกๆ mobile device นะครับ ไม่ว่าจะเป็น desktop ก็ดี แท็บเล็ตก็ดี หรือมือถือสมาร์ทโฟนของเราเองก็ดีเหมือนกัน ผมมองว่ามันไม่ได้ถูกลดทอนลงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าว้าวสำหรับผมการทำเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นเหมือน compulsory ก็คือเป็น foundation พื้นฐานและ ทุกคนจะค่อนข้างคุ้นเคยกับการที่เราจำเป็นจะต้องมีเว็บไซต์นะครับ เทคโนโลยีต่างๆ อื่นๆ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น mobile app เองก็ดี mini app เองก็ดีเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่ผมเรียกว่า wow factor ได้มากกว่าเว็บไซต์ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือเรื่องการที่เราต้องมีพื้นฐานสร้างรากฐานจากการทำเว็บไซต์ก่อน เราอาจจะต้องมองเป็น Big Picture ก่อนนิดนึงว่าพวก five Mega Trend หรือ Mega Trend ของในปีถัดไปคืออะไร ผมยกตัวอย่างง่ายๆ แค่บางบางเรื่องละกันในในแง่ในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเข้ามาของ เอ ไอ นะครับการเข้ามาของ Big Data นะครับการเข้ามาของเรื่อง Blockchain หรือแม้กระทั่ง Cryptocurrency เองก็ดี พวกนี้ครับผมมองว่ามันเป็นปัจจัยที่จะส่งผลกับการ drive ตัวเว็บไซต์ให้เราเป็นไปในทางไหน รวมถึงในแง่ของการทำธุรกิจของเราเองด้วยเหมือนกันนะครับมองภาพใหญ่ก่อน แล้วเราค่อย scope down ลงมาดูว่าในธุรกิจของเราเนี่ยตรง part ไหนบ้างส่วนไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ตรงเทคโนโลยีไหนที่มันจะเข้ามา มีผลต่อการทำงานของเรา แบบนี้น่าจะเป็นคำแนะนำที่ให้กับทางลูกค้าไป ผมมองว่าเทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าไกลตัว เราควรต้องคอยมองเขาอยู่เรื่อยๆ มองกลับมาย้อนตัวเราเองว่าธุรกิจของเราอะครับเมื่อไหร่ถึงจะเป็นจุดที่เหมาะสมในการที่นำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้งาน มองภาพใหญ่ก่อน แล้วเราค่อย scope down ลงมาดูว่าในธุรกิจของเราเนี่ยตรง part ไหนบ้างส่วนไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ตรงเทคโนโลยีไหนที่มันจะเข้ามามีผลต่อการทำงานของเรา เหมือนรู้ก่อนว่า Metaverse กับเว็บไซต์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เว็บไซต์เองอะครับเป็นเหมือน Engine หรือเป็นแบบเหมือนเสมือนหนึ่งเครื่องยนต์นะครับ เพียงแต่ว่า on top ของเว็บไซต์เนี่ยทาง Facebook เองก็ดี หรือผู้ผู้พัฒนา Metaverse เองก็ดีเนี่ยครับเขาจำเป็นที่ต้องเขียนโปรแกรมเข้ามาครอบไอตัว Engine ตัวเนี้ยแล้วสร้างโลกเสมือนที่เราเรียกกันว่า Metaverse นะครับ Metaverse ไม่ได้ทำให้ เว็บไซต์เปลี่ยนไป เพียงแต่ว่าเว็บไซต์เองเนี่ยจะปรับตัวให้เข้ากับกระแสของโลกในอนาคตได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ หนึ่งในสิ่งที่เราทราบมานะครับจาก Metaverse ก็ดีนะครับว่ามันจะมีการสามารถทำ online shopping ผ่านทาง Metaverse ได้นะครับ เราเข้าไปในโลกเสมือนแล้วเราก็ไปซื้อของออนไลน์ในนั้น เสร็จปุ๊บสินค้าจริงก็จะมาสู่โลกปัจจุบันของเรา Engine ของ Metaverse ครับก็ยังคงต้องใช้งานผ่านทาง Engine ของเว็บไซต์ หรือเป็น e-commerce อยู่ดีนะครับ จะสังเกตว่าเว็บไซต์มันไม่ได้เปลี่ยนไป แต่มันถูกแค่ transform แล้วก็ adapt ให้เข้ากับเทคโนโลยีต่างๆ ประมาณนี้ครับ สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเทคโนโลยีอะครับหรือเว็บไซต์เองก็ดีหรืออะไรเองก็ดี มันเป็นแค่ tools หนึ่งตัวนะครับ ลองมองกลับไปดูว่าวันนี้เราทำอะไร เราขายอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราค่อยเอา tools ต่างๆ เข้ามาประยุกต์ แล้วก็ลองอาหาจุดอ่อนนะครับว่าโอเค วันนี้เราทำธุรกิจแบบนี้ จุดอ่อนของเรานะโควิดคือเราไม่สามารถออกไปขายของได้ เราอาจจะปรับตัวโดยการใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเว็บไซต์ก็ดี หรือ mobile app ก็ดี e-commerce เองก็ดี เป็นเซลล์ให้กับเราในการช่วยออกไปขายของ เราไม่จำเป็นต้องไปทำเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนขึ้นมาใช้กับธุรกิจเราเสมอไป เพียงแต่ว่าเราหยิบแล้วก็จับเทคโนโลยีที่เราสามารถแบบเขาเรียกว่า on hand เอามา apply ใช้กับ business ของเราแค่นั้นผมว่าน่าจะเพียงพอ แล้วก็เชื่อว่าทุกท่านนะครับจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ